ก็ดูเหมือนว่าคนจะเอาสิ่งที่นายกประยุทธ์พูดเนี่ยลุงตู่พูดเนี่ยมาถามว่าเอ๊ะลุงตู่พูดคุ้นๆนะที่ไปพูดบนเวที COP26 เนี่ยฟังดูคุ้นๆนะเคยมีคนอื่นพูดตามนี้อยู่แล้วหรือเปล่าที่ไปประกาศบนเวทีโลกบอกว่าไทยจะปล่อยก๊าซเรือนกระจกเป็นศูนย์ภายในปี 2065 แล้วก็บอกเราไม่มีแผน 2 จริงๆแล้วลุงตู่นายกประยุทธ์พูดว่า ขอย้ำซึ่งย้ำเนี่ยเพราะว่ามีคนพูดแบบนี้ไว้ก่อนแล้วคล้ายๆกันเอาว่าล่าสุดคล้ายๆกันคงเป็นโอบามาแล้วก็พูดถึงเรื่องทำนองเดียวกันนี้คือพูดถึงเรื่องของโลกร้อนภาวะเรือนกระจก Greenhouse Effect อะไรแบบนี้โอบามาพูดไว้นายกประยุทธ์มาพูดว่าขอย้ำซึ่งก็หมายถึงทำซ้ำก็ซ้ำกับสิ่งที่เป็นบริบทเดียวกันในคำพูดที่อาจจะไม่ได้เป๊ะนักแต่ก็ย้ำว่าเราไม่มีแผน2เพราะว่าไม่มีโลกที่2ซึ่งเหมือนกับโลกใบนี้อีกแล้วในขณะเดียวกันถ้าจะมองระหว่างบรรทัดต้องบอกว่ามันเป็นการทวงคำสัญญาของประเทศยักษ์ใหญ่ที่สุดในโลกใบนี้คืออเมริกาที่ปล่อยก๊าซคาร์บอนหรือว่าก๊าซที่ก่อให้เกิดเรือนกระจกมากที่สุดในโลกอยู่แล้วแน่นอนที่1ที่2ย่อมเป็นจีนจีนไม่ได้มาคราวนี้แต่ว่าก็เข้าประชุมทางออนไลน์รัสเซียไม่ได้มาคือประเทศยักษ์ใหญ่ทั้งหลายเนี่ยเขาก็ปล่อยก๊าซที่สร้างภาวะเรือนกระจกออกไปมากอยู่แล้วเนื่องจากอุตสาหกรรมเนื่องจากการบริโภคเนื่องจากคนจำนวนมากแต่ว่าก็บรรลุข้อตกลงข้ออื่นๆไปได้ในการประชุม COP26 คราวนี้เอาว่าฟังเสียงช่วงท้ายของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาบนเวที COP26 ครับ
วันนี้ ผมมาพร้อมกับเจตนารมณ์ที่เป็นความท้าทายอย่างยิ่งว่าประเทศไทยจะยกระดับการแก้ไขปัญหาสภาพภูมิอากาศอย่างเต็มที่และด้วยทุกวิถีทางเพื่อให้ประเทศไทยบรรลุเป้าหมายความเป็นกลางทางคาร์บอนภายในปี 2050 และบรรลุเป้าหมายการปล่อยก๊าซเรือนกระจกสุทธิเป็นศูนย์ในปี 2065 หรือก่อนหน้านั้นด้วยการสนับสนุนทางด้านการเงินและเทคโนโลยีอย่างเต็มที่และเท่าเทียม รวมถึงการเสริมสร้างขีดความสามารถจากความร่วมมือระหว่างประเทศและกลไกภายใต้กรอบอนุสัญญาผมมั่นใจว่าประเทศไทยจะสามารถยกระดับ NDC ของเราขึ้นเป็น40%ได้ จะทำให้การปล่อยก๊าซเรือนกระจกของสุทธิของไทยเป็นศูนย์ได้ภายในปี 2050 ขณะนี้ประเทศไทยนำแนวคิดเศรษฐกิจชีวภาพเศรษฐกิจหมุนเวียนเศรษฐกิจสีเขียวหรือ BCG มาเป็นยุทธศาสตร์แห่งชาติ เพื่อนำไปสู่การปรับกระบวนทัศน์และพัฒนาเศรษฐกิจที่ไม่ทำลายระบบนิเวศซึ่งไทยจะนำแผนนี้มาเป็นวาระหลักของการประชุมเอเปกที่ไทยจะเป็นเจ้าภาพในปีหน้าสุดท้ายนี้ผมคิดว่าหมดเวลาแล้วนะครับสำหรับความล้มเหลวอีกและโลกกำลังบอกเราว่าการประทุษร้ายธรรมชาติต้องยุติเพียงเท่านี้เพื่อการดำรงไว้ซึ่งแหล่งอาหารแหล่งน้ำและแหล่งอากาศที่ทุกคนต้องหายใจร่วมกันดังนั้น มนุษย์จะต้องมีความกล้าหาญมีความชาญฉลาด มีการรู้คิดมีความอดทนสูงสุดเพื่อนำชัยชนะมาสู่ลูกหลานของเรา ผมขอย้ำว่าเราทุกคนไม่มีแผนสอง ในเรื่องของการรักษาเยียวยาสภาพภูมิอากาศ เพราะเราจะไม่มีโลกที่สองซึ่งเป็นบ้านของพวกเราเหมือนโลกนี้อีกแล้ว ขอบคุณครับ
นั่นคือสปีชของนายกจากประเทศไทยนะครับ แน่นอนอย่างที่ท่านก็พูดเมื่อสักครู่ว่าขอย้ำประโยคนี้ ซึ่งก็ย้ำจริงๆ